สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง ตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่ร้านอาจารย์สิงห์นะครับ พี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเพราะว่านับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อนะครับเลขก็จะออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มานำกันกับทีมงานมื้อนี้นะครับ ผมบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปเบิงไปชมไปฟังนำกันนะครับ ว่าอาจารย์สิงห์สิมีแนวทางเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลง หรือเน้นย้ำตัวใดนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
อาจารย์สิงห์นะครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สุดสุดสุดตลอดชีวิตบ่
ครับผมชุดตลอดชีวิตนะครับ
ครับผม
ใช้ได้ตลอดชีพนะครับสุดยอดอาจารย์สิงห์ครับผม
เออครับอ่าอ่า ครับครับ
ใครสนใจโทรมาได้นะครับผมศูนย์
ครับครับ
เก้า ห้า สี่ห้าเจ็ด
เออเป็นสาธิตก่อน
เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อสาธิตสูตรซูเบิงนะครับผม
โอ้ยเลขอันนี้ เมื่อกี้นี่ชุดชุดโตดบ่เข้ามันต้องเป็นคนละตัวครับเป็นมาแบบสองหน้าสองหลังมันเป็นชุดตองบ่เข้าครับ
อันหา
ศูนย์
มัน
ตองว่าเขาบ่ครับ
เบิ้ล
มันก็ถูกมาหลายงวดแล้วแต่ว่ามันมาเบิ่นมาตองบ่เข้า
ครับ ครับคันเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังบ่เขาเนาะคุณพ่อเนาะนะครับหรือชุดหาง
บ่เข้า แต่สูตรนี้ยังเดินดีคือเก่าอยู่
ครับผม
เก้าให้เบิ่งช่องเก้ากับเก้าศูนย์สามให้เบิ่งช่องสามกับเจ็ดสองเจ็ดครับเขาที่เจ็ดงวดนี้เบิ่งช่องสองครับหากับหก
ครับผม ห้ากับหก
ยืนหน่วยสิบบนครับงวดนี้สายวิ่งครับ
ครับ
ครับ
เออแล้วก็มาเบิ่งประกอบกับอันมาเบิ่งประกอบกับชุดนี้เด้อบันเด้อ
ครับ
ชุดสิบสิบหลักสิบบนหลักหน่วยบนนี่เอาตัวนั้นมาจับด้วยช่องหากับช่องหกครับผมว่าน่าจะบ่รอดอันนี้คือไปตามสูตรครับนี่แหละ
ครับ
ครับผม
ถ้าไปถ้าไปต้องการก็โทรมาครับ
ครับผมตามเบอร์นี้เลยนะครับคุณ
ตามเบอร์นี่
เออ
พ่อ
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ้าวบัตรนี้มาเขาเลขเข้าบัตร
สูตรตลอดชีพใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับผมสูตรนี้
ครับผม
ครับ
เอออ้าวอันนี้อันเก่าเด้อบ่เป็นอันใหม่เด้อหนึ่งมิถุนาออกเลขฝันเจ็ดสองครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ฟันสามหาคำนวณบ่เข้าครับไปเข้าฝัน
ครับ
อันนี้คือเขามาถ่ายมือนั่นเนาะ
ครับผม
มาถ่ายมือนั่นชุดล่างมีอยู่หนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าสิบล่างคีกหน่วยล่างคีกจับแล้วได้เก้าตัวครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามห้าสามเจ็ดสามเก้าห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้าแต่ว่าถ้าศูนย์นี่บ่ผิดผมมามันเหลืออยู่สามคู่ครับแต้มล่างได้สองกับศูนย์ครับถือมากสิบกว่างวดด้วยกันแต้มล่าง
ครับผม
ครับ
เอาแต้มล่างมาจัดนี่หนึ่งเก้าคือศูนย์ครับสามสามเก้าก็คือสองสามเจ็ดก็คือศูนย์ครับงวดนี้ตัดแล้วเหลืออยู่สามตัวครับ
ครับ ครับ
เลขล่าง
ครับ
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งหนึ่งล่องเก้าครับ
ครับ
เอาบานวิ่งหนึ่งลองเก้า
ครับ
ตัดออกจากเก้าตัวมาเหลืออยู่สามตัวครับ
ครับ
หนึ่งเก้าสามเก้าสามเจ็ด
ครับวิ่งหนึ่งครับตัวนี้เลขแต้มครับ อ้าวต่อมาบัดนี้ ตัวนี้ร่วมชุดบนล่างครับเลขล่างเหลืออยู่สามตัวหนึ่งเก้าสามเก้าสามเจ็ด
ครับ
วิ่งหนึ่งครับรองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้าสามเจ็ดตัวนี้คือเลขล่างครับ
ครับ
ครับ
วิ่งบนหนึ่งรองห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งหกมาจากศูนย์ห้าหกเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ครับ
ผมมาหนึ่งเสียบใส่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แต่ว่าเลขฝันผมกับ ตัวนี้เลขคำนวณครับหาหนึ่งเจ็ด
ครับ
มาจากซุ้มนี้แหละครับ
ครับผม
วันนี้เลขฝันนี่ผมฝันเห็นควายน้อยสองตัวมันไปกับแม่มันแม่หนึ่งมีลูกหนึ่งแม่หนึ่งมีลูกหนึ่ง
ครับ
ในความฝันนี่ละเม็ดเห็นแต่ลูกมันสองตัวแม่มันยืนเบิ่งอยู่ผมก็เลยตีซีซีกับซีหนึ่งกับซีสองตีกันไว้
ครับ ครับ
คล้ายๆกับงูสองตัวเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
อันนี้ฝันเห็นซาเล้งที่จอดอยู่หน้าบ้านหมายเลขซาเล้งเก้าหกหกเก้าครับตัดหางมาลงครับยัน
อ๋อครับ
ครับ
เป็นหกเก้าเก้าหกครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้เลขฝัน ตัวนี้ฝันเป็นตัวครับ
ครับ
ฝันว่ามีคนคุยกันว่าเลขมันสิออกบนห้าหนึ่งเก้าครับ
ครับ
ผู้หนึ่งว่าบ่แม่นดอกมันสิออกสามหกว่าซั่น
ครับผม
เออผมก็เลยมาตัดลงคือ ถ้าผมฝันห้าหนึ่งเก้ามันจะเป็นห้าเก้าหนึ่งครับ
ครับ
ตัวนี้คือสามหก
ครับ
เออ
ครับ
เอาบาดนี้ตัวนี้ชุดเก้าตัว ชุดเก้าตัวมาแน่นี่
ชุดเก้าตัวมาแน่บนล่างบ่ครับพ่อ
เออบนบนล่าง เดี๋ยวขอเวลาสามนาทีเด้อทางนอกเด้อ
ครับผม ครับ
มาแน่บนล่าง หนึ่งเก้าห้าเมื่อกี้นี่ห้า ห้าเก้าเจ็ดมันกับมาเจ็ดสองเจ็ดตัวนึงกับมาศูนย์เก้ามันมาเก้ากับเจ็ดครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
งวดนี้มาแน่บนล่างไพ่อุทิศสามตัวผมว่าจะเสียเงินตัวนี้เดินมายาวอยู่ครับตัวหาจับให้หาตัวจับใส่เอา
ครับ
ครับ ไม่ติดตัวนี้ไม่ถูกนะครับผม
บติดสามตัวนี่สิบ่ถือครับ
ครับผม
อันที่ยาวๆอยู่ชุดเก้าตัวนี่มันมาซื้อได้บนล่างครับ
ครับ
ซื้อบนล่างเลยตัวนี้เมื่อกี้กับเขาเก้าเก้า
ครับ
เออชุดชุดขั้วว่าไงไป บนล่างบอตัด
ครับ
มาในสำหรับผู้ทุนหน่อยครับเบิ่งไปไล่ไปไล่ตา
ครับ
เอาเขียนเขียงสรุปล่าง
ครับเอาแคนแคน นะครับผม
<laughs> สรุปล่างสรุปล่าง
ครับ
สรุปล่างเลย
เอานี่ละวิ่งเก้า
ครับ
มาหน่วยล่างครับ
หน่วยล่างมาเก้านะครับผมสรุปวิ่งล่างเก้านะครับ
ชุดนี้ เออมาเก้าครับ วิ่งล่างผู้
ครับผม
ผม
ผู้ทุนหน่อยเหลือสองคู่ครับ
หนึ่งเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้ากับสามเก้าเท่านั้นบอกคุณพ่อ
ครับผมเออ
ครับผม
เน้นเด้นี่
เออเน้นแล้วเน้นแล้ว
ครับผม
เน้นหนึ่งเก้านะครับผม
สังเกตสองขีดครับสังเกตสองขีด
เน้นที่หนึ่งเก้ารองที่สามเก้านะครับผม
เออ ถ้าไพ่บ่เสียอาจารย์สิงห์ใส่เบิ้งซื้อมาแล้วครับ
ครับผม ครับของอาจารย์สิงห์
โอ้ได้เลขสวยพร้อมศูนย์หนึ่งเก้า
<laughs> เอ
โอ้หนึ่งเก้านะครับผม
อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
นี่ครับมีแต่หนึ่งเก้าครับตัวนี้ตัวนี้เด่นครับตัวนี้ร่อง
ครับผม
ครับผม
ครับ
เออตัวนี้สามเก้ามีเม็ดเดียวนี่กัน
ศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้า
ครับ
ครับผมนี่ละนี่ละครับ
ครับ
ไปทุนหน่อยก็ให้เล่นน้ำเด้อสามเก้าอันนี้คือเลขคำนวณครับ
สามหนึ่งเก้า
ครับผม
ให้พิจารณาด้วยครับเด้อเบื้องหลายอาจารย์หลายสูตรด้วยกัน
ครับ
เอออันเลขคำนวณก็คือเลขเดานะมีถือกับผิดครับ
เก้า
ครับ
ตัวนี้สอบส่วนตัวคือตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ ครับ
หนึ่งเก้าครับ อืม
อ๋ออันนี้เป็นล่างนะพ่อเนาะ
ล่างครับล่างล่าง
แล้วบนคุณพ่อปล่อยไหมครับ
บนก็ที่ว่าไปเมื่อกี้นี่ครับ
ครับผล
เออ
บนนี่เป็นชุดร่วม
บนนี่ยังร่วมอยู่ยังไม่ได้ฟันคักครับ
แม่นครับ
ครับผม
ฟันล่างก่อน
ฟันล่างก่อนนะครับผม
<laughs> เออ เอาแคบหน้าจอครับ
คุณพ่อโซ่ลอตเตอรี่นะครับผม
อ๋อแคปหน้าจอก่อนพี่น้องตอนนี้
หนึ่งเก้าสามเก้า
ครับผม
เน้นตัวนี้ครับกันตัวนี้ครับ
ครับ
วิ่งหนึ่งกับเก้าครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคอันนี้คือเลขล่าง
เอาสรุปแล้วเม็ดเดียว
ค่ะ
เม็ดเดียว
นะ
ครับ
หนึ่งเก้าครับ
ครับผมเท่านั้น
ค่ะคุณพ่อขอชุดบนให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปนะ
อ่าชุดบนครับบัดนี้ชุดบนชุดฟันชุดล่างร่วมอยู่ในตัวเดียวกัน
เออ ครับผม
แต่บนฟันขาดครับ
ยังคันในฟันขาดเนาะพอเนาะ
เออตัวล่างขาดแล้ว
ครับผม
ครับ
สิบเก้าเม็ดเดียวครับกันสามเก้า
ครับผม
ครับผม
นี่ครับนี่ชุดบน
เอา
อันนี้ชุดบนกับชุดล่างรวมกัน
ครับ
ล่างบนฝันครับ
รวมทั้งชุดฝัน
ครับ
สามสูตรร่วมกันเลย
อ๋อ
เอาแคปหน้าจอนะครับผม
เออ
เอาพี่น้อง
เอาแคปแคปอันนี้ไว้แผ่นเดียวก็ได้เนาะ
แมน
ครับผม
ครับแผ่นเดียวอยู่ในนี่เลยเออ
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเค
เอาตัวเลขก็ตามนี้ครับผมเอามาฝาก
อ๋อ
เอฟ ซี กันเพียงเท่านี้นะครับ มักตัวใดก็จังค่อยจัดซื้อจัดหา
ครับผม ครับ
นะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มักก็ตามบ่มักก็ผ่านไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
สำหรับชุดล่างคุณพ่อฟันให้แล้ว
ครับผม
ครับ
นะครับ เม็ดเดียวชุดเดียวหนึ่งเก้า
เม็ดเดียว
ครับ
นะครับผม
กันสามเก้า
แล้วก็เน้นล่างเก้านี่เป็นหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
เป็นหลักหน่วยครับครับ
นะครับผมคุณพ่อเน้นล่างเก้าให้พร้อมพี่น้อง
อ่า
ครับ
นะครับ มักชอบจังใดก็จังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อืม
ครับผม
ครับผม
นะครับ เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณเท่านั้น
ครับ
นะครับผมคุณพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขจะออกตัวใด
อืม ครับ
นะครับ คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดให้มาตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้คงสิมีเท่านี้มีผู้ใดเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่มีแล้วครับผมละเอียด
ครับผม
ครับผม
แล้วครับ
เออ
นะครับผมละเอียดแล้วเนาะคุณพ่อได้บอกให้ฟังแล้ว
ครับผม
ครับผม
แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพ่อสิงห์ค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อครับผมครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม